มีเขาจริงๆด้วย ไปเดินก่อนจะได้บัตรให้เขา
อ๋อ
ใช่ไหมใช่พี่ปื้มมาไหม
ไม่น่าหรอกคนก็เลยเยอะ
เออเขาก็บอกแล้ว
นู่นปลาอะไรน่ะ
ไม่มาแล้วจะเสียดาย
ปลาอะไรน่ะ นู่นปลาอะไรอ่ะ
นุ่นนุ่นปลาอะไรหนูลูก
โอ้โห
อุ้ยปลากระเบนปลากระเบน
ไหนปลากระเบนโอ้ปลากระเบนตัวน้อยๆเนี่ยนะ
ปลากระเบนน้อย
นู่นปลาอะไรอ่ะ
ปลากระดีดูแล้ว
อืมปลากระดีอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปดูข้างในปลาอะไรเขาว่า ปลานกขุนทองลายตาราง
อะไรอ่ะ
ไม่ฉี่อ่ะ
ปลาสีน้ำเงินสวยมาก
นี่ไง ปลาขี้ตังเบ็ดน้ำเงิน
อุ้ยปลา
เลนวายมันนี่นี่แบบนี้แล้วก็เอาเลนคูณหนึ่งอ่ะมันจะซูม
ปลาอะไรเนี่ยปลาอะไรมีเหมือนมีขาข้างบนปลาอะไรเหมือนมีขาข้างบน
อืม เออปลาเดี๋ยวเขาอ่านก่อนปลาปักเป้าเขา มีด้วยเหรอนี่มีเขาจริงๆด้วย
มันน่ารักไหมลูก
น่ารักไหม
น่ารัก
โอ้โห ปลาปักเป้าเขา
แก้มหยดเหมือนลูกแล้วเปล่าน่ะ ดูดิดู
กินข้าวกินข้าว
อายุอายุแม่ไม่ถึงหกสิบหรอ ใช่ไหม
ยังไม่ถึงเกิดศูนย์แปด
ห้าสิบเก้า อ๋อ
อืม
อ๋อ ก็แสดงบัตรนั่นแหละก็แสดงซื้ออะไรมากินเรารอบไนท์แล้วเราก็กลับเลย มันมีรอบไนท์ห้าโมงเย็น คืออะไรรอบ เขาจะเป็นจัดแสดงพระปลากลางคืน jellyfish jellyfish jellyfish
นี่ไง ผู้กางทอง
โอ้โห
ผู้กางทอง
อะไรนะ
เหมือนเลยนะ
ผู้กางทอง
เหมือนผู้กาดกองเลยเลย
มันใสอะมองไม่เห็นเลย
jellyfish
ถึงแล้ว
อืม นู่นข้างในหนูตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก
โอ้
นะ
โอ้โห
ยูเยยูเยถ้าเป็นตัวเล็กมันจะไม่ใส ถ้าเป็นตัวเล็กมันจะใสถ้าเป็นตัวใหญ่มันจะไม่ใส
อ๋อ
เออเขาบอกว่าถ้ามันตัวเล็กมากมันจะใสใส
เข้าใจแล้ว
เฮ้ยพ่อนึกว่าไอ้ตัวนั้นมันจะพ่นลงมันพ่นขึ้นเลย <laughs> มันพ่นขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย
จริงๆมันต้องเอาหัวดำยกไม่ใช่หรอ
พ่อก็ว่าอย่างนั้นแหละพ่องงเลย นั่นมันพ่นดำลงแล้วน่ะ ดำลงแล้วดำลงแล้ว
อ่ะมันทิ่มหัวลงแล้ว
เออ มันที่หัวขึ้นหัวลงก็ต้อง
นอนมันนอนทุกผงแล้ว
เนี่ยแหละที่พ่ออยากพาลูกมาเห็นลูกชอบอะไรนะ ยืนยืนอ่ะโอ้โห
นู่นเนี่ยเลย
หัวหัว
นู่น
อ่านิ้วเก็บไว้ให้แค่นั้น
นู่น นู่น
โอ้โห
เขาเจอ jellyfish ใหญ่
เล็กจิ๋ว
ไม่ so small โอ้ยมองไม่เห็นเลย
ลูกมัน ลูกมันเห็นแล้วแคปชั่นเห็นแล้ว
อ่า
เนี่ยอะไรอ่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยปลาวาฬ เขาก็ไม่รู้
ป่าสงดิ่งตั้น มันมันอ่านว่าปลาสงดิ่ง
ใช่ไหม
ไม่มันเล็กจังเลยลูก ติดนิดเดียวเอง มันเล็กมากเลย
โอ้โห
เออมันเปลี่ยนสีได้ด้วย
เอายืนดูไกลๆหน่อย
จริงมันโคตรมืดได้
เห็นไหมสีเขียว มันก็เปลี่ยนสี เปลี่ยนอะไรสีอะไร
เดี๋ยวพ่อถ่ายวิดีโอ
เปลี่ยนสีได้ด้วย
นี่ไงปลา
ใช่
สีฟ้าดีกว่านะ
เมื่อวานอยู่ในหอยนาติรุสอ่ะ สุดยอดไหม
ไม่เห็นมีหอยในจริงไม่เห็นมีหอยในจริง
เออดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มา ปลานี่น่ารักจัง
ตัวไหน
ไป ก็มันหลบมันหลบ
ไหน มาอะไร
ปลาตะกรับ
ไหนอ่ะ
ก็ไม่รู้ เออเมื่อวานเนี่ยพวกที่เขาตกกันอ่ะปลาตัวนี้แหละแฟนเนี่ย
ตัวไหน
ที่ที่ซู
แบนๆอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ตัวนี้ที่ซูไปจับเมื่อวานรู้จำได้ไหม ตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่มันไม่ใช่เสียงอยู่มันเสียงอยู่ตรงดิน
มันเสียบอยู่ตามแบบนี้แหละลูกของมันพูด
ไม่ใช่มันเสียงอยู่ตรงดิน
ปลากำลังหน้างอน
มันจะไงอะ
นั่งเหรอ โอเคไหม ยืนขึ้น
ปลาอะไรนี่ นู่นปลาอะไรนั่น้
โอ หน้ามาทอดจริงๆ
ปลาอะไรอ่ะ ปลาอะไรอ่ะ
มีมาน้ำลูกเองนะ
นี่ไงที่ ที่แคปชั่นดู
แล้วหนูจะลงยังไงอ่ะ มันก็ค่อยๆว่ายลงมาละมั้ง มัน ข้างหลังอ่ะ เห็นเห็นครีบมันข้างหลังปะ อ๋อ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันมัน
เขาให้เอามือจับได้ด้วยนะ
ว้าย
ไม่จับหอยตรงนู้นอ่ะ สีอะไร
เอ้ยฉีด
โอ้
ใหญ่มาก
โอ้โห
ใหญ่มาก มันใหญ่
นี่มัน
มันใหญ่กว่าตัวบ้านเราอีกนะนี่ อะไรเนี่ย
แต่ตัวเล็กๆอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ มันเป็นสีน้ำเงินกับเหลืองอ่ะ
ปลาเก๋า
ปลาเก๋าปลาเก๋าโอ้โห
ปลาเก๋า ทำไมรู้จักอ่ะ
เออทำไมรู้มีฉลามด้วยดูดิ
ก็เห็น
ปลาทูน่าเหรอเนี่ย
ก็เห็น ก็เห็น ใน ในเรือก็ไม่รู้พูดปลาเก๋า
มันไม่ถ่ายวิดีโอเยอะๆนะ สุดยอดไหม เออ เท้าข้างเราไม่ได้เลย เท้าข้างเราไม่ได้เลย ปลาฉลามปลาฉลามไปเสือ ตอนนี้ปลาฉลามไปเสือ
ตัวอะไรอ๋อ
การ์ตูน
ต้องเห็น
เราไม่น่าใช่
เขาบอกว่าตรงนี้มีปลาดาวด้วยนะ
ไหนมีปลาดาวเหรอเขาบอกเหรอ
อันใหม่หรืออันเก่า มีโลมาด้วย
อืม
ไม่มีปลาด้วย
อืม
ปลาน่ารัก
โอ้โห
มาเลยนี่ นู่นคือปลาอะไรนี่
อันนี้ปลาโลมา นี่อ่ะ ไปถ่ายรูปกับปลาหมึกหน่อยเดี๋ยว
นะ โอเคโอเค
ไป
นี่ไงเขาบอกว่าอะไร
ทะเลเรียบหาด
ทะเลเรียบหาด
ตัวอะไรนี่
ยิง ว่าปลาดาวปลาดาว เขาจับได้ อยากได้ปะ
อ๋อ เขาเอาไว้ให้ดูเฉย
อยากได้
ๆนี่ไงของจริง
ไหนอ่ะ
จับเอา
อยากได้
จับเอา
เอาไม่ได้เดี๋ยวอายืนด้วย
นู่นอยากได้ของ อยากได้นู่น
อยากได้อะไร
อันนั้นเขาเอาตั้งโชว์ลูก
อืม นี่เหรอดาว
นี่ไง
แต่เราห้ามจับเราห้ามจับ
ให้ให้เขาให้พี่ให้พี่คนนั้นจับให้ ให้พี่คนนั้นจับให้ แต่แต่แต่
แต่ว่าเขาห้ามจับครับ
จับไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเสียเดี๋ยวปลา
นี่นี่ก็ไม่ได้ของจริง นี่ก็ปลาดาวเนี่ย นี่มาดูนี้มา แอร์มันเย็นเกินลูกไปหยุดยืนที่เลย
นี่คืออะไรอ่านว่าอะไร
ปลาสลิดหินเหลือง นั่นไง เออ อันนี้ปลาผีเสื้อหน้าด่าง ปลาผีเสื้อหน้าด่าง ปลาพยาบาลนู้นมาดูที่ปลาพยาบาลเนี่ย อ๋อตัวเล็กๆ
ไม่มี
หาดูซิมีป่ะ
นึกว่ามีแต่ปลาพยาบาล ไม่มีกุ้งพยาบาลด้วยเหรอ
ค่ะ
รักษากุ้งตัวอื่นๆ เย้ ไปกันต่อ
โอเค จอแอน
โรสแควร์ ไอสกาย นี่มีอยู่นะ สุดยอดเนาะ
ที่เฟ
Stingray
ขอข้าวบาท
ไม่ว่าจะแกนว่าปลาตรงนี้มันชื่ออะไร
ว่าไปดูก่อน
พ่อพ่อตัวแก
ตัวไหน
ตัวนี้
ตัวนี้เหรอ
ก็จะถามว่า
มาดูลูกมันหน่อย ใช่ไหม
อยากดูในท่อ
ใช่
นี่มันมีท่อ
โอ้ยปลาฉลามหัวแบนมาหาลูกแล้วโอ้โห
อยากได้ไหมอยากเข้าไปที่มันมีท่อตรงนั้น
ไปสิเราเดินไปปะเฮ้ยนี่ดูปลากระเบนก่อน
เดินไปให้มันสุด มันบินอยู่มันบิน
โอ้โห
ข้างบนก็มีนะ
ลูกดูดน้ำหน่อยครับ
หันมาสิหันหลังมา
ดูดน้ำกับยายยายน้ำให้ดูดกินน้ำหน่อย เห็นไหม โอ้มาใกล้ลูกเลย นึกว่าของปลอม
นี่มันดื่มน้ำของปลาชัดๆดื่มมาเพื่อปลามาอยู่
เออ ให้แกดูหน่อยแม่ โอ้โห
ที่ที่ทั้งหมดเป็นปลา
อืม
ทุกที่ ปลาเก๋า
โอ้ปลาเก๋า
ป้าเก๋า ไหนหมอมียังไม่รู้จักเลย
ปลาเก๋า ปลาเก๋า ปลาเก๋ามันใหญ่มากขนาดเอาไปต้มยังขนาดเอาไปต้มยังไม่พอดีเลย
อืม ใช่ไหม
ยังไม่พอดีหม้อเลยใช่ไหม
โอ้ปลาฉลาม
ไม่นิ่ง
ไปแม่น
หนอนอะไรเนี่ย พ่อหนอนอะไรพ่อถ่ายให้หน่อย
เออ
มันไม่ได้ถ่าย
นี่หนอนอะไร
มันไม่ถ่ายอยู่พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่พ่อ
หนอนหนอน
พ่อไปถาม Google ที่มันหนอน
หนอนอะไร
อ๋อ
ถ่ายถ่าย
โอ้ย Google จะรู้ไหมเนี่ย
Google จะรู้ไหมลูกเป็นรูปการ์ตูน
ยุย
Google มันเก่งนะพ่อ
ถาม เอ ไอ เหรอ อันนี้คือนั่งฟัง
โยโยโยยโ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 ยที่กลับมาที่ชอบชอบ
นั่งฟังเตียง
เกมดิน
นี่แม่น้ำบางปะกง
เกม เกมจอย อา ที ที ไปชื่อ อา ที ที ไปชื่อ อา ที ทีไปชื่อ
มาดูทางซ้ายมือสิ
อา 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 ที ที ไปชื่อ อา ที ที ไปชื่อ อา ที ที ไปชื่ออาอาอา
ปิกาบู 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 Good morning. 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 สาธุยัง สาธุ มีช็อกโกแลต
หม้อเหล็ก สองหมื่นสี่ แล้วก็เข้าศูนย์อีก แล้วเข้าศูนย์ เดือนที่แล้ว ซื้อแพ็กเกจไว้แล้วเดือนนี้ก็เลยฟรี มันก็เลยช้าไง ปลามังกรนะมันชื่ออะไรนะ alligator ไม่ใช่อะไรนะ
ขอหน่อย ขอหน่อย
จะดูเหรอคะ นี่ดู โอ้โหนี่ไงปลาทองโกเมดนี่
ไหน
นี่